สวัสดีครับ เจอกับผมอิทธิพลจิรพันธ์นะครับ เรามาเรียนรู้กันต่อเกี่ยวกับเรื่องตะกอนใช่ไหมครับ เป็นยังไงเรียนออนไลน์ได้ฝึกกลับไป ทบทวนไม่ว่าจะเป็นการคิดคำนวณหรือว่าภาคบรรยายอธิบาย เราต้อง เรียนออนไลน์ขยันขันแข็งอย่างมีประสิทธิภาพให้ยิ่งกว่าแมวตัวนี้นะครับ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะจ๊ะเอ๋ นะเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อว่า เอ้ย เรา ได้เรียนอะไรไปพวก digestion ใช่ไหมว่ามันคืออะไรการย่อย ทำไปเพื่ออะไรลองกลับไปทบทวนนะว่าทำอย่างไรโดยการใส่ลงไปในสารละลายที่ร้อนใช่ไหมครับแล้วก็ปล่อยให้มันเกิด สโลอัตราการเกิด ที่ มันช้าๆใช่ไหมให้เข้าสู่สมดุลอย่างช้าๆ ตัวนี้ digestion ตัวถัดไปไม่ยากเลยก็คือการล้างใช่ไหมการ washing เราก็ต้องมีการทำไง ใส่ตัวทำละลายที่มีความบริสุทธิ์ที่สูงมีเอาไปทำใช้ในการตกตะกอนซ้ำใช่ไหมก็ อาจจะมี การ ละลายซ้ำแล้วก็ใช้ความร้อนเข้ามาช่วย และก็สำคัญคือต้องให้เกิดตะกอนอย่างช้าๆใช่ไหม ให้เข้าสู่สมดุลเพื่อที่จะให้ได้ผลึกของตะกอนที่มีความบริสุทธิ์นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือคำว่า mask เป็นยังไงเราเรียนเรารู้แล้วแหละมันคือหน้ากากใช่ไหม masking agent ก็คือสารที่ทำหน้าที่เหมือนเจ้าตัวหน้ากากนี่แหละเพื่อที่จะไปปิดบังอำพรางเจ้าตัวมลทินนะครับเจ้าตัวมลทินจะใช้ masking agent ไป จับเป็นยังไง อย่างเช่นว่า หากเราต้องการวิเคราะห์หาปริมาณแคลเซียมนะครับแคลเซียมไอออนซึ่งอยู่ใน สารละลายนะ ตัวอย่างใช่ไหมแคลเซียม2บวกแต่ทีนี้อย่างที่เราทราบกันดีว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีแค่สารละลายที่เราพึงที่เราต้องการที่เราประสงค์มันอาจจะมีตัวอื่นด้วยอย่างเช่น Mn 2บวก แมงกานีส2บวกทีนี้เวลาเราตรวจตะกอนมันอาจจะเกิดการตกตะกอนร่วมทำให้ได้ค่าที่ผิดปกติไปเพราะฉะนั้นจะต้องใส่หน้ากากให้มันก็คือ ต้องเอาอะไรไปจับกับตัวนี้ออกไปเสียก่อนอย่างเช่นกรณีนี้ก็ใช้เป็นไซยาไนด์ลบเนี่ยไปจับทำให้ เป็นยังไง ไป masking ตัวแมงกานีส2บวกทำให้เราวิเคราะห์หาปริมาณของแคลเซียม2บวกด้วยวิธีการตกตะกอนได้ง่ายขึ้นลองกลับไปทบทวนบทที่ 1 ด้วยนะว่าอยู่ในขั้นตอนใดในการลด eliminating interference ใช่ไหมลด การ ปนเปื้อนสารที่จะรบกวนการวิเคราะห์นะครับ masking agent ตัวนี้สำคัญเลยนะ โอเค ที่เราจะมารู้กันก็จะเป็นเจ้าตัว งานของคนนี้นะครับ ว่าเขาได้พูดมาตั้งแต่ปี 1925 หรือพุทธศักราช 2468 ลองไปคำนวณดูว่าเกิดหรือยังและสมัยนั้นเราทำอะไรกันอยู่ใช่ไหมครับ เป็นการควบคุมตะกอนเป็นกฎเกี่ยวกับการควบคุมตะกอนที่เราเคยพูดว่าเอ้ยจะทำตะกอนใหญ่ตะกอนเล็กนี่มันจะมีสมการอธิบาย กลับมาแล้วเจ้าตัว relative super saturation relative super saturation RSS นะครับ ไง การอิ่มตัวยวดยิ่งสัมพัทธ์ค่าการอิ่มตัวยวดยิ่งสัมพัทธ์ RSS จะเท่ากับ Q ลบ S ส่วนด้วย S มันคืออะไร เจ้าตัว นี้ สำคัญเลยนะ ก็จะมีเทอมของตัว Q แล้วก็เทอมของตัว S นะครับ Q คืออะไร นี่ ก็จะเป็นความเข้มข้นของสาร reactant ก่อนการตกตะกอนนะครับ ที่จุดใดๆเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว S นะครับ ตัว S ก็คือค่าความสามารถในการละลาย ของตะกอนณจุดที่เกิดการตกตะกอน ฟังดีๆนะ คือตัว Q เนี่ย เป็นความเข้มข้นของสารที่แท้จริง ที่เราเติมเข้าไปนะครับ คือเป็นสาร reactant ที่เราจะต้องการทำให้เกิดตะกอนนี่แหละ ณจุดที่ยังไม่ตกตะกอน ครับอันนี้ Q ทีนี้พอถึงจุดจุดหนึ่ง ความเข้มข้นณบริเวณตรงนั้นแหละที่เขาว่าอิ่มตัวยวดยิ่งสัมพัทธ์เนี่ย เจ้าตัว S เนี่ย แต่ ซึ่งก็คือค่าความสามารถในการละลายของตะกอนณที่จุด ที่เกิดการตกตะกอนนั่นเองว่าความเข้มข้นณจุดตรงนั้นเนี่ยบริเวณตรง เวลาตรงนั้นเนี่ยตรงตำแหน่งตรงเนี้ยเป็นเท่าไหร่นี่คือค่า S นะ อย่างที่เราบอกกันแล้วเราต้องการควบคุมให้ RSS มี ค่าเป็นยังไงมีค่า น้อยเพื่อที่ให้ได้ตะกอนที่ใหญ่ใช่ไหมเพราะว่าขนาดของตะกอนแปรผกผันกับค่าอิ่มตัวยวดยิ่งสัมพัทธ์นะครับ นี่ ดอกจันล้านดวงไว้นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องทำตัวค่า Q ให้ได้น้อยๆใช่ไหมดูง่ายๆเลยตรงนี้ S ให้มีค่าเยอะๆนะครับทีนี้เราจะทำได้อย่างไรบ้าง ใช่ไหมเนื่องจากว่า Q เนี่ยมันคืออะไรนะ มันคือความเข้มข้นของสาร reactant ก่อนการตกตะกอนก็คือว่าเราเติมไปเท่าไหร่นั่นเอง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะควบคุมค่า Q ได้อย่างไรที่จะทำให้ค่า Q มันน้อยๆก็คือเราจะต้องเติมสารที่เป็นยังไงเจือจางนั่นเองง่ายนิดเดียวก็คือความเข้มข้นจะต้องเจือจางนะครับเจือจาง เพื่อที่จะให้ความเข้มข้น ของสาร reactant ก่อนการตกตะกอนณเวลาใดๆมีค่าต่ำๆQ ต่ำๆก็ต้องเติมยังไงเจือจางนะ หรือไม่ก็เวลาเราเติมใช่ไหมถ้าเราเทปุ้งไปเลยมันจะเป็นยังไงความเข้มข้น ก่อนการตกตะกอนณเวลาใดๆตรงนั้นจะสูงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมอย่าง ช้าๆ เพื่อที่ให้ Q ต่ำนะเพื่อให้ Q ต่ำต้องเติมช้าๆและก็ต้องมีการคนด้วยคนเพื่ออะไรเพื่อที่จะไม่ให้ความเข้มข้นตรงบริเวณที่มันจะเกิดตะกอนเนี่ยตรง Q เนี่ย มีค่าสูงเพื่อให้กระจายตัวเหมือนเราเติมเข้าไปใน ภาชนะถูกไหม ภาชนะเราใหญ่ๆอย่างนี้ แล้วทีนี้เราจะเติมเข้าไปถ้าเราเติมอย่างช้าๆมันก็จะมีการกระจายตัวไปทั่วๆทำให้ค่าความเข้มข้นของสารที่เราเติมไปเนี่ย เป็นยังไงต่ำQ ต่ำ เติมช้าๆและก็มีการคนมันจะได้กระจายตัวอย่างรอบๆทีนี้แหละเจ้าตัว S บ้างล่ะ S ใช่ไหม ก็คืออะไรนะ S ค่าความสามารถใช่ไหม ในการละลาย ของตะกอนณจุดที่ เกิดการตกตะกอนนั่นเองใช่ไหม เพราะฉะนั้น มันคืออะไรก็คือว่า เราจะต้องทำให้ค่า S เนี่ยสูงสูงทำให้ค่า S สูงสูงเพื่อที่จะได้ IS ต่ำๆแล้วเราจะทำอย่างไรล่ะให้ค่าความสามารถในการละลายของตะกอน ดีขึ้นสูงขึ้น S มากขึ้น ทำอย่างไร วิธีการหนึ่งก็คือ ยังไงต้องตกตะกอนในสารละลายที่ร้อนๆนะครับสารละลายที่ร้อนๆ ก็จะเพิ่มค่า S เพราะว่าจะทำให้ตะกอน โดยทั่วไปเนี่ยจะหลายตัวเลยก็คือจะละลาย ยังไงละลายน้ำได้ดียิ่งขึ้นก็คือเป็นการเพิ่ม S ขึ้นไปนั่นเอง หรือไม่เราก็ต้องปรับเปลี่ยน solvent นะ ปรับเปลี่ยนตัวทำละลายที่ให้มันเหมาะสมขึ้นเช่นว่าอาจจะใช้เป็นกรดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัว วิธีการปรับแล้วก็การคำนวณเราจะได้เรียนในบทที่ 4 เพิ่มด้วยแต่ให้เรารู้หลักการไว้เลยว่าเฮ้ยต้องมีการทำสารละลายให้ร้อนๆนะ ร้อนไปเพื่ออะไรเพื่อจะให้ solubility ค่าความสามารถในการละลายของตะกอนดีขึ้นสูงขึ้นอย่างนี้หรืออาจจะต้องปรับให้เป็นกรดเพราะว่าบางตัวใช่ไหมพอเป็นกรดปุ๊บการละลายของตะกอนก็จะดียิ่งขึ้น จำไว้เลย ว่า RSS เราต้องการให้มัน ต่ำใช่ไหมเพื่อที่จะให้ ตะกอน ใหญ่ แล้ว RSS มันเป็นอัตราส่วนใช่ไหมข้างบนเป็น Q ลบ S ข้างบนเป็น Q ลบ S ตัวเศษข้างล่างเป็น S เพราะฉะนั้นต้องทำตัวล่างๆให้สูงถูกไหม คณิตศาสตร์ง่ายๆทีนี้เราไปใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างอย่างที่เราบอกแล้วเฮ้ยเราต้องการควบคุมเจ้าตัว RSS เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ ก็คือการตกตะกอน แบบ homogeneous precipitation homogeneous precipitation การตกตะกอนแบบเนื้อเดียวกันมันเป็นยังไง เราดูนะ จุดมุ่งหมายก็คือทำให้ เกิดปฏิกิริยา อย่างช้าๆแล้วก็ปลดปล่อยสารตัวที่จะเป็นตัวทำตะกอน ออกไปเรื่อยๆปลดปล่อยอย่างช้าๆนะ เพื่อที่จะควบคุมให้ RSS มีค่าต่ำๆ เราก็จะได้ ตะกอนที่มีขนาดใหญ่ยิ่งขึ้นเมื่อเราใช้วิธีการ homogeneous precipitation นะ ตัวอย่างหนึ่งปกติแล้วสมมุติว่าถ้าว่าโดย ธรรมดาสามัญใช่ไหมถ้าเราต้องการตกตะกอน โลหะอย่างหนึ่ง โลหะ เราอาจจะตกตะกอนโดยอาศัย การเติม OH ลบ ก็คือเบสนั่นเองใช่ไหม เติมเบสลงไปนั่นเอง ถ้าเราเติมตรงๆเป็นยังไง ลองกลับไปทบทวนหน้าเมื่อกี้ มันก็จะส่งผลกับเทอม ที่ควบคุมค่า RS ถ้าเราเติมปุ้งอย่างรวดเร็วตัว OH ลบตัวเนี้ย เราเติมปุ้งลงไป ค่า Q ก็จะ เป็นยังไง จะมาก ซึ่งเราไม่พึงพอใจ เพราะฉะนั้นเราจะทำวิธีอย่างไรให้เติม OH อย่างช้าๆ วิธีการหนึ่งก็คือว่าเฮ้ยเราจะไม่เติมแล้วทีนี้ไม่เติมโดยตรง แต่จะใช้ การเกิดปฏิกิริยาภายในสารนั้นขึ้นมา เรียกว่า precipitant แบบ in situ นะ เป็นยังไง เช่นว่า เราจะไม่เติม OH ลบลงไป ในการตกตะกอนโลหะ โดยตรง แต่เราจะเติมตัวอื่น ลงไป ในนี้ ทีนี้เห็นไหมว่าในการเติมตัวอื่น ตัวนี้ไม่ใช่ OH ลบโดยตรง แต่ตัวนี้จะค่อยๆปลดปล่อย OH ลบออกไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด ตัวอย่างเช่น อะไรบ้างที่จะให้ OH ลบ ก็คือเจ้าตัวนี้ ยูเรียนี่ก็จะเป็นแหล่งที่จะให้ OH ลบได้นะครับโดยอาศัยปฏิกิริยาดังแสดงตรงนี้ก็คือเป็นปฏิกิริยากับน้ำก็คือไฮโดรไลซิส เป็นปฏิกิริยากับน้ำไฮโดรไลซิสของยูเรียโดยอาศัยอุณหภูมิช่วย ก็จะช่วยควบคุมการเกิดปฏิกิริยา ดังที่เราโชว์ไว้เนี่ยยูเรียก็เกิดไฮโดรไลซิสได้แอมโมเนียกับคาร์บอนไดออกไซด์และแอมโมเนีย บวกกับน้ำที่อยู่ในสารละลายของเราก็ค่อยๆได้เป็น OH ลบทีละเล็กทีละน้อยและ OH ลบเนี่ย จึงจะเข้าไป ทำปฏิกิริยากับเจ้าตัวโลหะที่เราต้องการตกตะกอนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งของคำว่าการตกตะกอน แบบ homogeneous นะครับก็คือว่าเติมทุกอย่างลงปุ้งเข้าไป ในอันเดียวตัวแต่เป็นตัวที่ไม่ใช่ precipitant โดยตรงนะไม่ใช่ precipitant โดยตรงแต่เป็นตัวอื่นๆอย่างเช่นยูเรีย พอเราเติมเข้าไปปุ๊บให้ความร้อนยูเรียเกิดไฮโดรไลซิสค่อยๆปลดปล่อย OH ลบทีละเล็กทีละน้อยพอกลายร่างปุ๊บเป็น OH ลบ จึงจะเกิดปฏิกิริยาผิดกับวิธีการดั้งเดิมที่เรารู้กันไปเมื่อกี้ก็คือว่าเฮ้ยเติมตัว precipitant ปุ้งลงไปโดยตรงเลยนะ มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมhomogeneous precipitation อย่างเช่นว่าถ้าเราต้องการวิเคราะห์หา เจ้าตัวเลด2บวก ใช่ไหม จำได้ไหมว่าเราควรจะทำอย่างไรเจ้าตัวเลด2บวกซึ่งเป็นโลหะหนักที่มีพิษเนี่ยวิธีการตกตะกอนอย่างหนึ่งใช่ไหมตัวเลด2บวก ซึ่งอาจจะได้มาจากตัวเลดไนเตรตใช่ไหมถ้าในการทดลองของเรา เรามี Pb 2บวก ไป เราจะทำให้เกิดตะกอนได้นั้น เราก็พยายามที่จะต้องเลือกเกลือที่ละลายน้ำได้ยาก ตัวหนึ่งก็คือจะเป็นเลดโครเมตนะครับ ตัวแหล่งที่จะให้ ตัว ทำตะกอนก็คือโพแทสเซียมโครเมตตัวนี้ ซึ่งให้โครเมตไอออนตัวนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้พอมัน เจอกันเห็นไหม โครเมต ไอออนเนี่ยถ้าเราแบบวิธีทั่วไป มันก็จะได้ ลักษณะของตะกอน ขึ้นมาแต่ทีนี้ homogeneous precipitation เราจะต้องทำยังไงนั่นเอง ต้องเติมตัวอื่นๆที่ไม่ใช่ เจ้าตัวโครเมตโดยตรง เติมตัวอื่น แล้วไอ้คำว่าตัวอื่นนี่แหละ ที่จะต้องเปลี่ยนรูปเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาให้กลายเป็นเจ้าตัวนี้ แล้วค่อยๆตกตะกอนออกมานะ นี่ก็เป็นตัวอย่าง เห็นไหมนี่เป็น ตัวการตกตะกอนแบบดั้งเดิมของเรา ที่เราอาศัย เจ้าตัว เลด2บวก แล้วก็เติมตัว precipitating agent ตัวทำตะกอน ลงไปโดยตรง ส่วน Pb 2บวกและ CrO4 2ลบลงไปโดยตรง ปุ้งก็จะได้เป็นลักษณะของ Beaker A นี้วิธีตรง ตัวนี้โดยตรง นะครับ ก็จะเห็นว่าเราก็จะได้ตะกอนที่มีลักษณะที่เป็น ตะกอนเล็กๆๆๆๆถ้าเราไปส่องดูนะครับ พอเล็กปุ๊บเห็นไหมมันก็จะ ตกตะกอนได้ไม่ค่อยดี เพราะเป็นเหมือนปุยนุ่นนะครับ เพราะมันเล็กมากๆมันก็จะเบา มันก็จะเหมือนปุยนุ่นกรองก็ยากอะไรก็ยาก ทีนี้เราจะทำยังไงก็ต้องอาศัย homogeneous precipitation ซึ่งเป็นการตกตะกอนแบบ Beaker B นี่แหละ โดยการ ที่จะ ต้องมี สารตัวอื่นที่จะค่อยๆปลดปล่อย CrOC 2ลบออกไป เพราะเราไม่ต้องการให้เกิดการตกตะกอนอย่างเร็วๆแบบนี้ เราต้องการให้ช้านะ ตกช้าๆตกเร็ว ตกช้า ทีนี้ เราไม่เติม CrO4 2ลบลบ โดยตรงอีกต่อไปแล้ว เราจะไม่เติมโดยตรง เราจะทำอย่างไร เราก็ต้องอาศัยปฏิกิริยาข้างเคียง ในที่นี้เขาบอกว่าเขาก็ใช้ การเติม RO 3ลบ ให้เข้าทำปฏิกิริยากับ โครเมียม3บวก สารละลายใช่ไหม นี่แหละเจ้าตัวนี้พอมันเกิดปฏิกิริยา มันก็จะเป็นลักษณะของสมดุลที่ปลดปล่อย CrO4 2ลบ ซึ่งตัวนี้แหละที่จะเป็น ตัวที่เข้าไปทำปฏิกิริยา เห็นไหม เห็นไหมเราก็จะเติม สารตั้งต้นแบบ homogeneous ก็คือมีการเติม BrO3 ลบมีการเติม Cr 3บวกในน้ำ แล้วก็ ในสารละลายก็จะมี Pb 2บวกอยู่แล้ว แล้วทีนี้เจ้าตัวนี้จะทำปฏิกิริยาค่อยๆปลดปล่อย CrO4 2ลบ ก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาอย่างช้าๆเป็นการ เปรียบเสมือน การเติม precipitant ตัวนี้อย่างช้าๆแบบ very dilute solution ใช่ไหมแบบโอ้เจือจางอย่างมากๆเลยเพราะไม่ได้เติมโดยตรงแต่ค่อยๆปลดปล่อยออกไปเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เทอมของ RSS เป็นยังไง ลดน้อยลง เห็นไหมเพราะว่าเราลดค่า Q ตรงนี้ได้แล้วนะครับ ก็อาศัยการเติมแบบนี้ก็จะเห็นว่าตะกอนที่ได้จะมีถ้าเราไปส่องระดับจุลภาคจะเห็นว่าตะกอน ใหญ่ขึ้นเห็นไหมมันตะกอนใหญ่ขึ้นมันไม่เป็นปุยนุ่นละมันก็เลย ตกลงมาอย่างง่ายดายจะเห็นว่าเฮ้ยมันแยก อย่างชัดเจนเลยอย่างนี้ ทั้งที่ความเข้มข้นของ เจ้า Pb 2บวกเนี่ยก็จะเป็น 0.1 โมลาร์เหมือนกันใช่ไหม CrO4 2ลบจะเป็น 0.1 โมลาร์เหมือนกันและในกรณีนี้ rate ก็จะเป็น 0.1 โมลาร์เช่นเดียวกันนะครับ ให้ลักษณะของตะกอนที่แตกต่างกันนี่เป็นการอาศัย homogeneous precipitation มาช่วยเหลือ โดยการเติมเกลือใช่ไหมเติมเกลือ โพแทสเซียมโบรเมตตัวเนี้ย ซึ่งให้เจ้าตัว BrO 3ลบ ซึ่งจะค่อยๆไปออกซิไดซ์ Cr 3บวก ค่อยๆไปออกซิไดซ์ Cr 3บวกทำให้ Cr 3บวกเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาเปลี่ยนโฉม กลายเป็น เจ้าตัวนี้ CrO 4ลบนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเข้าไปจับกับ เลด ไหม เจ้าตัวนี้ จะเข้าไปจับกับเลดนั่นเอง ก็เกิดเป็นตะกอน เลดโครเมตใช่ไหม ตะกอนเลดโครเมตแบบนี้นะครับ โอเค ก็จะได้ตะกอนที่ใหญ่เนี่ยเราต้องตอบให้ได้ว่าเฮ้ยทำยังไง homogeneous precipitation คืออะไร ทีนี้ เราก็ไปดู สมมุติว่าเราจะต้องการตกตะกอนด้วยตัวทำตะกอนโดยปกติใช่ไหมก็จะมีหลายตัวใช่ไหม OH ลบซัลเฟตลบอย่างเราเคยไปเรียนไปแล้วอย่างเช่นแบเรียมซัลเฟตลองไปดูหน้าแรกๆเลยนะครับแบเรียมซัลเฟตเป็นต้นซัลไฟด์ซึ่งตกตะกอนกับโลหะได้หลายชนิดเลยเหล็กซัลไฟด์อะไรต่างๆไอโอเดตฟอสเฟตโครเมตคาร์บอเนต ตัวเลยนะครับเช่นแคลเซียมคาร์บอเนตก็ตกตะกอนได้เหมือนกันใช่ไหม เนี่ยมีหลายตัวเลยแต่ทีนี้ถ้าเราพูดถึงว่าเฮ้ย homogeneous precipitation แสดงว่าเราต้องไม่เติม สิ่งเหล่านี้ลงไปโดยตรงแต่ต้องเติมตัวอื่นๆเช่นพวกนี้เติมตัวอื่นๆแล้วตัวอื่นๆเหล่านี้จะเกิดปฏิกิริยาบางสิ่งบางอย่างอย่างช้าๆและปลดปล่อย สิ่งที่เราต้องการออกมา สิ่งที่เราต้องการออกมา คือเจ้าตัว precipitating agent อย่างนี้ OH ลบเห็นไหมมันจะปลดปล่อยซัลเฟตมันจะปลดปล่อย ซัลไฟด์ สองลบอย่างเงี้ย ปลดปล่อยพวกนี้ออกไป และ พวก เหล่านี้ถึงจะเข้าไปทำปฏิกิริยา แบบ in situ ในสารละลายตัวเดียวกันค่อยๆปลดปล่อยนะครับ โอเคเราจะต้องเป็นยังไงตั้งใจ เรียน ตั้งใจทำอย่างหนักเลย hard work มีความฝันเฮ้ยเราจะต้องฝันและฝันให้ไกลไปให้ถึงมีความอุทิศเวลาเสียสละความสุขณปัจจุบันจริงๆมันก็ต้องแปรเปลี่ยน ไม่ว่าเฮ้ยเราสงสัยอะเราเฮ้ยทำไมต้องทำตะกอนใหญ่เป็นเพราะอะไรเอ้ยไปลดเรื่องมลทิน impurity มันถ้าตะกอนเล็กมันจะเกิดอะไรขึ้นพื้นผิวสูงเป็นยังไง เราต้องคิดคิดคิดอย่างเงี้ย เพื่อที่จะให้เกิดความสำเร็จของเราตัวเองนะครับต้องรู้สึกเชื่อมโยงแล้วก็สนุกไปกับมันแล้วก็พยายามที่จะกลับไปอ่านทบทวนแล้วก็คุยกับเพื่อนๆว่าเฮ้ยตรงนี้เราไม่เข้าใจตรงนี้เรา เข้าใจแล้วก็หัดแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันได้ถ่ายทอดก็จะทำให้ความรู้ของเรา มั่นคงแล้วก็จำได้ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็เข้าใจสำคัญคือต้องเข้าใจใช่ไหมทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะครับ ต้องเรียนแล้วไม่ทิ้ง ก็จะทำให้เราเกิดความสำเร็จได้นะครับลองกลับไปทบทวนดูครับ โอเคทีนี้เรา สิ่งที่เรา เรียนกันไปแล้วคำพวกนี้ เราก็ต้องทบทวนดูเลย ใช่ไหมว่ามันคืออะไรคอลลอยอะ มันจะเกิดทำไม เกิดคอลลอยปุ๊บเราต้องการให้มันเป็นยังไง การ coagulation เฮ้ยทำยังไงแล้วนะมันเกิดปัญหาอย่างไรที่ได้เป็นลักษณะของ colloidal particle particle เล็กๆเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เกิดการรวมตัวเฮ้ยชั้นประจุเป็นยังไงprimary secondary แม้ประจุ ทุติยภูมิปฐมภูมิ ที่อยู่บนพื้นผิวเป็นอย่างไร ขั้นตอน การเกิดปฏิกิริยา nucleation คือขั้นไหนล่ะการ growth มันต้องทำยังไงไอ้ co-precipitation มันมีผลดีผลร้ายผลเสียอย่างไรบ้างเฮ้ย ไอ้ digestion ล่ะมันคืออะไร แต่มันคืออะไรเฮ้ยการตกตะกอนโดยวิธีการระเหย ยกตัวอย่างได้ไหมว่ามันทำอย่างไร ง่ายๆก็ไอ้ที่น้ำระเหยเกลือชื้นอะไรพวกนี้หรือว่าการที่จะหาความเข้มข้น หาปริมาณ ในตัวยาลดกรดเนี่ยทำอย่างไรอย่างนี้ เราต้องทบทวนแล้วก็อธิบายให้ได้นะครับ โอเคขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็เราค่อยมาเจอกันอีกนะ ครับ เจ้าตัว YouTube มาใครชอบความเร็ว ช้าเร็วตรงไหนเรา ไม่ค่อยเข้าใจเราก็กรอ เรียนกลับได้หรือว่ากดช้าๆหรือตรงไหนง่ายสำหรับเรามากก็กด คูณเข้าไปเลยนี่คือ ข้อดีมากๆเลยในยุคเทคโนโลยีอย่างเงี้ยเราใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ดูซ้ำๆตรงไหนไม่เข้าใจดูซ้ำได้ตรงไหนเข้าใจแล้วก็ดูได้อย่างรวดเร็วนะครับเราควบคุมตัวเองได้เลยเราเป็นนายของตนเองตรงนี้การเรียนออนไลน์สำคัญอยู่ตรงนี้นะครับว่าเราจะควบคุมตัวเองได้หรือเปล่าแล้วเราก็จะใช้ประโยชน์ของเทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์สูงสุดได้หรือไม่นะครับ ครับ